ผัวปิ๊งรักสาวมาขอเมียแต่งงานใหม่สุดแฮปปี้เมียไม่ห้ามแต่อยู่ไม่ถึงสี่เดือนจู่ๆเมียใหม่ขอหย่าลั่นผัวแบบนี้รีบเอาคืนไปเลยเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในบางสังคมผู้ชายสามารถมีคู่สมรสได้มากกว่าหนึ่งคนโดยต้องได้รับการยินยอมจากภรรยาคนแรกเสียก่อนรวมถึงสามีต้องปฏิบัติต่อภรรยาทุกคนอย่างเท่าเทียมอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามไม่นานมานี้นะคะซึ่งวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ทนายคนหนึ่งค่ะเขาได้ออกมาแชร์เรื่องราวสุดแปลกที่เกิดขึ้นในประเทศมาเลเซียเมื่อสามีคนหนึ่งได้ออกมาขออนุญาตภรรยาคนแรกเพื่อแต่งงานใหม่แต่รักครั้งนี้กลับส่อแววไม่แฮปปี้อย่างที่คิดนะคะจนภรรยาใหม่ถึงกับขอหย่าในเวลาไม่ถึงสี่เดือนค่ะเรื่องราวดังกล่าวถูกบอกเล่าผ่าน ติ๊กต็อก ของทนายสาวที่ดูแลด้านคดีเกี่ยวกับครอบครัวและคู่สมรสนะคะเธอเปิดเผยค่ะว่าชายคนหนึ่งได้พบกับผู้หญิงคนใหม่หลังจากที่เขาแต่งงานมีภรรยาแล้วทั้งคู่ตกหลุมรักกันไวมากและต้องการจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะดังนั้นฝ่ายชายจึงไปขออนุญาตจากภรรยาคนแรกเพื่อที่จะแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนปรากฏว่านอกจากภรรยาคนแรกจะไม่แสดงท่าทีหึงหวงแล้วเธอยังตอบรับคำขอของสามีอย่างใจกว้างด้วยนะคะเธอบอกว่าตราบใดที่เขายินดีที่จะดูแลเธอต่อไปเธอก็ไม่ใส่ใจต่อให้เขาอยากจะอยู่กับภรรยาอีกคนถึงหกวันต่อสัปดาห์ก็ตามและนั่นทำให้สามีแฮปปี้มากๆเลยค่ะแต่แล้วชีวิตแต่งงานแสนสุขยืดยาวเพียงไม่ถึงสี่เดือนค่ะเมื่อจู่ๆภรรยาคนที่สองก็ออกมาเรียกร้องขอหย่าและโวยภรรยาคนแรกนะคะว่าเอาของเธอคืนไปซึ่งกลายเป็นว่าแท้จริงแล้วผู้ชายคนนี้มีปัญหาด้านสุขอนามัยที่มันแย่มากๆเขามีหลายอย่างที่มีความซกมกแถมเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่กดชักโครกอีกด้วยปล่อยให้ภรรยาคนที่สองต้องมาตามเช็ดตามล้างคอยทำความสะอาดให้จนในที่สุดเธอก็ไม่ขอทนอีกต่อไปนะคะอยากคืนสามีแก่ภรรยาคนแรกมากๆเลยทนายสาวเธอเผยนะคะว่ากลายเป็นว่าภรรยาคนแรกเธอรู้ดีว่าสามีของเธอซกมกแค่ไหนและเธอก็ทนกับเขามาจนท้อเมื่อเขามาขอแต่งงานใหม่เธอจึงตอบตกลงทันทีค่ะแล้วก็ปล่อยให้ภรรยาคนที่สองอาศัยอยู่ร่วมกับสามีอย่างเต็มที่สัมผัสกับฝันร้ายที่เธอต้องเผชิญแทนแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางทนายแนะนำให้ทั้งคู่ลองหาที่ปรึกษาด้านการใช้ชีวิตคู่ดูก่อนเพื่อรักษาชีวิตสมรสของพวกเขาเอาไว้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ